ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับร้าน VVR SHOP นะครับผมวันนี้ครับ ผมจะมาสอนทำเกราะอย่าง ปกคลิปนะครับ ก็ เกราะนะครับ ไฟล์ 3D หรือ OBJ นะครับ สามารถเอาได้ที่ดิสผมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ หรือว่าดูคลิปอื่นก็ได้นะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ก็เข้ามาแล้วมากดรับ ยศตรงนี้ครับ เอากูลืม <laughs> รับตรงไหน เราอยู่ตรงไหนอ่ะแล้วนี้ครับผมปิดไว้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็600เกือบ700คนแล้วนะครับ ก็กดรับยศมาก็จะเห็นช่องฟรีรีวิวอะไรเงี้ยครับแชท มาพิมพ์ได้อยากได้อะไรเงี้ยครับ ก็เกาะก็โหลดไปเลยนะครับ แล้วก็มี โปรโมชั่นเดิมอยู่นะครับ350เกราะยืด สูท ฮูด350นะครับ แล้วก็ มาดูนะครับว่าสั่งแบบไหนครับ มีเยอะแยะนะครับ ก็ทุกอย่างอย่างละ100นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ขั้นแรกครับ เปิด Photoshop มาครับ มีหลายคนมากครับ เข้ามาให้ผมสอนเรื่อง Photoshop นะครับ ว่างเปล่า ก็คือต้องใช้สอน2019 เท่านั้นนะครับ เพื่อเปิด 3 มิติ ก็ เข้ามาที่ Photoshop เอาไฟล์ OBJ นะครับ ไฟล์ OBJ ที่ห้องฟรีเลยครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย โหลดมาแล้วนะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเลยครับ มันก็จะเปิดมา ก็จะได้มาเป็นไฟล์3มิตินะครับ แล้วมีบางคนอยากรู้ว่า เอ้ย อยากทำให้มันแบบเงาอย่างเงี้ย กดไง มาที่ 3D ตัวนี้ครับ แล้วมาที่ตรงนี้นะครับ PS นะครับ แล้วก็ปรับอันแรกให้สุดเลยนะครับ มันก็จะเงาเห็นไหม แล้วก็กดมาที่ Layer แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ Texture นะครับ มันก็จะเข้ามาตรงนี้นะ เราก็ดู3มิติได้ตรงนี้เลยนะครับ ผมจะมาทุกอย่างง่ายๆเลยนะครับ เช่นเราจะเอาสีฟ้าแบบนี้นะครับ กดวางไปนะครับ กดวางสีไปนะ ตรงนี้ ปรับสีแล้วกดวางไปนะครับ กดเพิ่ม layer ตรงนี้นะครับ เห็นไหม วางสีเสร็จ แล้วผมจะเอาตรงนี้ ผมจะเลือกตรงนี้นะ ที่ใช้ประจำนะครับ เช่นเราจะเอาแบบฟ้าตัดดำ เอาตัดขาวดีกว่านะครับ น่าจะสวยกว่า เราไปดูก่อนเราก่อนนะครับ แสบตาเหลือเกินนะครับ เพราะว่ามีไฟนะ ก็เราอยากเช่นเราอยากเอาตัวนี้เป็นสีขาวใช่ไหมด้านบนนี้ ใช้ตัวนี้ครับ เห็นไหมตัวนี้ ก็กด Ctrl Ultimate แล้วก็ Looking Zoom เข้าไป ตรงนี้ครับ แล้วก็ ติ๊กเลยครับ คลิกนะครับ คลุมนะครับ เพื่อสิ่งที่เราจะเอาก็ถึงตรงนี้พอแล้วก็ตัดมาตรงนี้เลยนะ เพราะด้านบนมันจะเป็นไม่รู้เป็นอะไร เอาแค่นี้พอนะครับ กดแล้วก็กดคลิกขวานะครับ คลิกขวา นะครับ แล้วก็มาที่นี่ แล้วก็กดโอเค แล้วกด Ctrl X เพื่อลบนะครับ ลบอันนี้ออก ก็เอามาดูตรงนี้ กดตรงนี้เห็นไหม ก็จะเป็นสีขาวแล้วครับ ง่ายๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะด้านหลังนี่ไอ้ที่จับนะครับ ผมจะเอาเป็นนี้แล้วกันสี่เหลี่ยมนะครับ กดเพิ่ม layer มา1 layer หรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เพิ่มนะครับ จะได้ง่าย แล้วตั้งชื่อ layer ด้วย แต่นี้มาสอนเฉยๆนะครับ ก็ ซูมเสร็จแล้วก็มากางสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ ปึ๊บ เห็นไหมก็จะได้มาแล้วครับ ตรงจับนะ แล้วตรงนี้ล่ะพี่ ตรงไหนอะตรงนี้นะ เราจะเป็นสีขาวก็ นี่ครับ อันนี้เลย ผมก็จะใช้สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เพราะมันง่ายเนาะ คุมไป ปึ๊บ เห็นไหมทีนี้ก็ได้แล้วครับ สวยๆนะครับ แล้วเช่นไอ้ตรงกลางอ่ะพี่ที่มันแบบ เป็น ขีดๆก็น่าอยู่ตรงนี้แล้วมั้งกด Ctrl X ก่อนนะ <coughs> Ctrl X นะครับ <laughs> เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาอีกเอาใหม่นะครับ ก็คุมไป คุมไป คุมหรือว่าจะสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ กดเพิ่ม layer ใหม่มา แล้วกดคลิกขวานะครับ แล้วเหมือนเดิม ปึ๊บ Ctrl X นะครับ ก็ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วขีดตรงกลางเนี่ย น่าจะเป็นตรงนี้ครับ ที่ผมคิดว่านะ คือผมจำไม่ค่อยได้หรอก ตรงนี้นะ แล้วก็ขีดยาวไปเลย ประมาณนี้ เห็นไหมมันจะได้ตรงกลางแบบนี้มา สวยๆนะครับ แบบพื้นฐานเลยนะ ก็ได้แบบนี้มา แล้วถ้าเกิดเราอยากเล่นลายอะไรเงี้ย โลโก้เนี่ยเราก็ใส่ด้านหลังได้แล้วครับ เช่นผมจะยกตัวอย่างโลโก้แล้วนะ โลโก้อะไรดี เอาไปดูโลโก้ก่อน เราทำโลโก้ด้วยนะครับอยู่ร้านเลยนะครับ กดมันได้เลย งั้นผมจะใส่โลโก้เป็น อันนี้แล้วกัน ลากเข้ามา แล้วก็ ทำเงี้ย แล้วก็เอามาใส่ด้านหลังเลยครับ แล้วก็ปรับให้มันตรงๆนะครับ เห็นไหม อันนี้เห็นไหมมันเกินขึ้นมาเห็นตรงนี้เห็นไหมมันเลยแบบ ตรงนี้หาย แล้วก็ปรับลงมา แล้วก็เพิ่มความใหญ่ครับ ให้มันแบบพอดี ปึ๊บ แค่นี้ผมว่าสวยแล้วนะ หรือถ้าแบบอยากให้มันยืดๆก็ Ctrl T นะครับ แล้วกด Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็ ลากออกมาเลยครับ กดค้างไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ Ctrl แล้วก็ลากออกมานะมันก็จะ ยืดนะครับ แล้วก็ ปรับให้มันอยู่ตรงกลาง ก็จะได้ประมาณนี้ เอาประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมกดเซฟด้วยนะครับ Photoshop มันชอบหลุดนะ ผมจะ save ไว้นะครับ ตั้ง 888 นะครับ แล้วก็มาแล้วหน้า เช่นบอกอยากใส่ลายแบบรอยขีด เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างแล้ว ก็ รอยขีด อ๋อ เคยทำไหมวะ เนี่ย รอยขีดแบบนี้ อะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเป็นเพลงให้นะครับ เพลงซ้ำเกิน สวยแล้วกู มีโฆษณาด้วย ไม่ตัดนะครับ ก็ ทำเป็นรูปเลยครับ รูปอะไรก็ได้ ถ้าผมจะทำเป็นรูป สายฟ้าแล้วแหละ แบบนี้แค่นี้ ปึ๊บ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมเลย ปึ๊บ เห็นไหม มันจะขึ้นนะ แต่มันเล็กน้อย มันจะเล็กไปนิดนึง ผมปรับใหม่ แล้วก็ แบบนี้ ก็จะใหญ่พอตัวแล้ว ปึ๊บ Ctrl X นะครับ เห็นไหม ก็ไม่ขีดเนี่ย เราทำแค่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็อีกข้างเราค่อยก๊อปไปนะครับ มันจะได้เหมือนกันเนาะ อันนี้ไม่ต้องแยก layer นะครับ เพราะว่าเราจะได้ก๊อปไปทั้งหมดเลย หรือแยกก็ได้นะครับ แล้วก็ไปรวม layer อีกทีหนึ่ง การรวม layer ทำไง ก็เช่นคุณจะแยก layer ใช่ไหม ก็ทำลายมาเหมือนเดิม ลายสายฟ้าแล้วกัน ปึ๊บ เห็นไหม แล้วก็ การรวม layer นะ ถ้าปิด layer ตรงข้างล่าง ใช่ไหม ก็จะเป็นนี้ แต่ถ้าเรารวมให้กด layer ไหนก็ได้ ที่มันเป็นจะรวม กดปึ๊บ แล้วกด Ctrl ค้าง แล้วกดอีก layer หรือหลายๆ layer เลยก็ได้ แต่ผมจะรวม2 layer เนี่ย กด Ctrl จิ้มไปปุ๊บ มันก็จะไม่หายใช่ไหม มันจะเป็น2แบบนี้ แล้วกดคลิกขวานะครับ แล้วกดนี่ <coughs> ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหม มันก็จะรวมกัน ปิดมันก็จะเป็น2อัน แล้ว Ctrl C Ctrl V แล้วก็ Ctrl T นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ มันจะเป็นการสลับด้านเนาะ แล้วก็ปรับให้มันตรงนะเหมือนกัน มันก็จะได้แบบนี้ ปรับมันตรงนะครับ อันนี้อาจจะไม่ตรงก็ช่างมันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ อยากใส่โลโก้หรือเขียนอะไรก็ได้นะครับ แล้วมันจะเขียนโชว์แล้ว เขียนว่า love แล้วกันนะครับ คุณก็ปรับแต่ง ฟอนต์นะครับ หรือว่าเพิ่มขนาดนะครับ ผมจะเพิ่มเป็น 70 แล้วกันนะครับ ครับ ใหญ่โพดนะครับก็เอาลงมาเนี่ย ประมาณนี้ก็ได้ ครับเห็นไหม ก็ได้ประมาณนี้ครับหรือว่าจะแต่งด้านข้างนะครับก็ นี่เลย ตรงนี้นะครับ จะเป็นด้านข้างนะถ้าจำไม่ผิด นะตอนนี้นะครับก็ไป จัดทำดีๆครับให้มันแบบควบคุมดีๆนะครับ หรือว่าอยากทำก็มาสั่งที่ร้านได้เลยนะครับ มาบีบได้เลยนะครับสามารถบีบได้ด้วยตัวเองนะครับมีห้องบีบนะครับ ห้องแก้ปัญหาลงได้เลยห้องนี้นะ เนี่ยนะครับ คนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ส่วนในตรงนี้นะครับ ก็คือ เรามาให้ดู กี่นาทีแล้ววะ9 นาทีโอเคไว้ ตรงนี้นะครับ ตรงขอบก็ต้องทำตรงนี้ออก เช่นผมจะเอาสีดำใช่ไหม ตรงขอบก็ต้องแบบเพิ่มได้เยอะมาเนี่ยครับคุมเอานะครับหรือ ใช้อันนี้วาดเอาก็ได้นะครับ เอาให้มันแบบ ต้องกะเอาอะครับเห็นไหม จะได้ประมาณนี้แต่ผมว่าไม่สวยผมก็เลยเอาออกดีกว่า นะแล้วจะได้ประมาณนี้ครับ ด้านหลังอะไรก็เหมือนที่สอนไปแล้ว ก็ น่าจะประมาณนี้แหละครับ ก็อีกครั้งนะครับผมก็ เข้ามาที่ร้านนะครับมาเอา OBJ สูตรนะครับ ฮูดนะครับมีสูทชายสูทหญิงเปิดนะครับหรือว่าอยากได้อะไรก็มาขอในห้องแชทแล้วกันนะครับแล้วก็จะมาลงให้นะ แล้วก็ มีโปร350สูทเกราะฮูดยืดนะครับชายหญิงรวมหมดเลยรวมหมดเลยนะ <laughs> แล้ว ทุกชิ้นชิ้นละ100นะครับผมเข้ามาที่ดิสได้เลยนะครับถ้าไม่อยากทำเองนะครับบีบได้เลยนะครับไม่เสียค่าบีบนะครับ แต่คุณต้องจบภายในการบีบเดียวนะครับก็คือบีบกี่ชั่วโมงก็ได้นะครับแต่ต้อง พอแบบเสร็จแล้วครับพี่อย่างเงี้ยแล้วคุณจะมาแก้ต้องเสียเพิ่มนะครับ ประมาณนั้นครับก็ขอบคุณนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็เข้ามาเรื่อยๆขอบคุณครับ